สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ค่ะปลาพามาแนะนำต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นอีกหนึ่งไม้ใบที่มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็คืออุดมทรัพย์นั่นเองนะคะ อุดมทรัพย์เนี่ยนะคะเขาเป็นไม้ที่อยู่ในวง Dieffenbachia นะคะ หรือวงเดียวกับพวกสาวน้อยประแป้งนะคะเพื่อนๆค่ะหลายๆคนเอาไปเข้าในวงของอโกรนิมานะคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เป็นวงเดียวกับสาวน้อยประแป้งนะคะ หรือ Dieffenbachia ค่ะลักษณะเขานะคะใบเขาเวลาที่เราจับใบเนี่ยนะคะ ใบเขาหนานะคะเพื่อนๆแล้วก็ ผิวใบ เขาจะเรียบนะคะ แล้วตรงเส้นใบเนี่ยค่ะ ตรงนี้เวลาเราจับเนี่ยค่ะ เราจะรู้สึกได้ถึงความนูนแล้วก็เป็นร่องเส้นใบนะคะ ค่ะสีของใบเขานะคะ เขาจะเป็นเหมือนจะสามมิติเลยก็ว่าได้นะคะ ดูนะคะ เขา โปร่งแสงนะคะ เห็นนิ้วด้านหลังไหมเอ่ยเนี่ยค่ะเขาโปร่งแสงด้วยนะคะเพื่อนแล้วก็การไล่เฉดสีของขาวครีม เขียวอ่อนและเขียวเข้มนั้นสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะให้ดูใกล้ๆนะคะเพื่อนค่ะแล้วก็ความที่เป็นริ้วๆเนี่ยเวลาเราจับเนี่ยเราก็ได้ สัมผัสได้ด้วยนะคะ แล้วก็ใบเขาอันนี้คือใบใหม่นะคะ นี่ก็จะ เห็นไหมคะว่าเขาโปร่งแสงเห็นไหมเห็นนิ้วนะค่ะแล้วก็ ลักษณะลำต้นเขาก็จะเหมือนพวกสาวน้อยปะแป้งนะคะพอต่อไปเวลาต้นเขายืดสูงขึ้นนะคะเขาก็จะเป็นปล้องๆขึ้นมานะคะ ค่ะเขาเป็นไม้ในร่มค่ะเขาไม่ชอบแดดจัดนะคะ ชอบร่มรำไรวางใต้ร่มไม้หรือว่าใต้สแลนนั่นเองนะคะสแลนก็ควรที่จะเป็นสักประมาณ 60% หรือ 70% ก็ได้ค่ะ น้ำนะคะเขาไม่ชอบน้ำขังแฉะนะคะ ชอบความชื้นแต่ว่าดินจะต้องระบายน้ำได้ดีนะคะ ส่วนพวกโรคแมลงศัตรูพืชก็อาจจะมีเพลี้ยเชื้อราในดิน เพลี้ยในดิน หรือว่าเพลี้ยบนใบ แล้วก็แมลงหนอนมาแทะใบนะคะ อย่างเช่นนี้นะคะ นี่ก็เจอแมลงมาแทะใบนะคะค่ะวิธีแก้ก็คือ ฉีดยาไม่ว่าจะเป็นสารเคมีภัณฑ์หรือว่าชีวภาพนะคะ ก็ฉีดกันหนอนกันแมลงกันเพลี้ยได้นะคะ สำหรับเพลี้ยเนี่ยเราสามารถจริงๆแล้วถ้าอยากไม่ใครไม่อยากใช้สารเคมีนะคะ เราใช้น้ำยาล้างชามผสมน้ำเปล่านะคะ ให้เจือจางแล้วก็มาฉีดพ่นก็ได้นะคะ โดยสำหรับเพลี้ยแป้งนะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าน้ำยาล้างชามเนี่ยเขามีสารลดแรงตึงผิวนะคะทำให้ไปเกาะที่เพลี้ยแป้ง เพลี้ยแป้งเขาก็จะไม่สามารถดูด น้ำเลี้ยงจากพืชของเราได้ แล้วมันก็จะทิ้งตัวตายในที่สุดนะคะ แต่ถ้าเป็นเพลี้ยอื่นทุกชนิดเนี่ยแนะนำให้ใช้ถ้าเป็นชีวภาพนะคะ แนะนำให้ใช้พวกบิวเรียก็จะดีกว่านะคะ เพราะว่าบิวเรียเป็นเชื้อราดี ที่จะไปเกาะจับตัวแมลงตัวเพลี้ยนะคะ จะไปจับตัวเพลี้ยสร้างเยื่อมาคุมตัวเพลี้ยทำให้เพลี้ยมันหากินไม่ได้แล้วมันก็ตายในที่สุด และเชื้อราดีเนี่ยนะคะเขามีสปอร์เขาสามารถขยายกระจายตัวได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะทำให้สิ่งแวดล้อมในสวนของบ้านเราเนี่ย มีสภาพที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าเราไม่ใช้เคมีนะคะแล้วก็แต่ทีนี้คือเวลาเราใช้ชีวภาพเนี่ยเราจะต้องใช้เป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอนั่นเองนะคะค่ะทีนี้วันนี้ไม่ใช่แค่มาแนะนำนะคะ เจ้าต้นอุดมทรัพย์นะคะปลาย่างมาแบ่งปันวิธีการ ผสมดินปลูกนะคะ อันนี้เป็นต้นที่ปลาจะเอามาเปลี่ยนกระถางนะคะ เนื่องจากว่า ดินน่าจะหมดสภาพแล้ว แล้วก็ต้นก็ล้มอย่างเงี้ยนะคะ ไม่สวยปาก็เลยเอาต้นนี้จะเปลี่ยนกระถางให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็จะ บอกสูตรดินของปลาแบบง่ายๆเลยนะคะ แบบไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะก็กระถางรองก้นนะคะ เนี่ยเป็นพวกเศษใบไผ่นะคะ เศษไม้เศษกิ่งไผ่เล็กๆ เป็นบ้านปลามีต้นไผ่เงินที่เอาไว้เลี้ยงแมวนะคะปลาก็จะใช้เศษใบเศษผุๆพังๆของกิ่งกับใบไผ่เงินเนี่ยค่ะ เอามารองก้นกระถางนะคะ แล้วก็ดินเนี่ยปลาใช้ดินถุงนะคะ แต่ดินถุงของปลาเนี่ยจะเป็นดินที่เขาผสม ใบก้ามปูก็ใบไม้นู่นนี่นั่นมาเยอะแยะเลยอะค่ะ จริงๆแล้วถ้าใครมี ถ้าเพื่อนๆมี กาบมะพร้าวสับนะคะ ที่ผ่านการแช่น้ำแล้วนะ เอามาผสมได้จะยิ่งดีกว่าเยอะเลยนะคะทีนี้ปลาไม่มีปลาก็เลยต้องใช้แบบนี้ไปก่อนนะคะ เนี่ยนะคะ ดินมันก็จะมีความร่วนซุยพอสมควรเลยนะเพื่อนๆ เอามือประคองแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็พลิกกระถางนั่นเองนะคะ แต่เนื่องจากอันเนี้ยมันร่วนมากเลย เนี่ยแค่นี้เองค่ะ เห็นไหมดินร่วนมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูตัวอย่างดินนะคะ นี่นะ เราก็เอาดินเก่าออก นี่นะคะ เราก็ลงปลูก ก็จับให้อยู่ตรงกลางนะคะ ประมาณตรงกลางแหละ เอาละค่ะนี่นะคะ ก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็เนี่ยค่ะ ควรที่จะปลูกประมาณนี้นะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เนี่ยขอบมันคงควรที่จะมีดินอยู่แค่ประมาณนี้นะคะ นี่คือกำลังพอดีกำลังสวยงามนะคะ แล้วก็ตั้งให้ลำต้นเนี่ยให้มันตรงๆ แต่อันนี้ต้นเขาเอียงหาแดดนะคะ ตั้งแต่ต้นเดี๋ยวป้าก็จะไปหามุมที่ได้รับแสงแดดแบบที่ได้รับแสงนะคะ ไม่ใช่แดดที่ได้รับแสงตรงๆนะคะ เขาจะได้ต้นไม่เอียงนะคะ ต่อมา พอเรากบดินอะไรเรียบร้อย กดนิดหน่อยให้ต้นเขาแน่นนะคะ แล้วก็ใส่ ปุ๋ยนะคะ แล้วก็ใส่สตาร์เกิลจีกันมดกันแมลงนะคะ สตาร์เกิลจีก็จะเป็นเม็ดสีชมพูแบบนี้นะคะ ก็โรยๆลงไปนะคะ แล้วก็ ปุ๋ยละลายช้านะคะปลาใส่ปุ๋ยละลายช้าสูตรเสมอสูตร13นะคะ เท่านี้เองแล้วก็รดน้ำนะเพื่อนๆค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรารดน้ำแล้วก็วางที่แดดรำไรหรือใต้ต้นไม้ใหญ่ก็ได้นะเพื่อน เท่านี้นะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะวิธีการย้ายกระถางนะคะแต่ถ้าวิธีการขยายพันธุ์เนี่ยนะคะต่อไปพอเวลา ต้นเขาโตขึ้นใช่ไหมคะลำต้นเขาจะยืดขึ้นมาลำต้นลักษณะเป็นปล้องนะคะไอ้ตรงท่อนตรงส่วนนั้นนะคะเราสามารถทอนเป็นท่อนๆแล้วก็มาชำได้นะคะหรือเวลาต้นเขายืดขึ้นมาแล้วไม่สวยแล้วเราก็สามารถตัดส่วนยอดเอาไปชำแล้วส่วนโคนก็ทิ้งไว้กับกระถางแล้วเขาก็จะแตกต้นขึ้นมาเองนั่นเองนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ ต้นอุดมทรัพย์ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบยังไม่รู้จักแล้วก็วิธีเปลี่ยนกระถางแล้วก็ผสมดินนะคะดินที่ปา ใช้เนี่ยคือดินที่ปาซื้อมาเนี่ยมันเป็นดินที่เขาผสมร่วนซุยมาแล้วนะคะปาก็เลยไม่ได้ผสมกับมะพร้าวสับนะคะค่ะวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ